ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการลงอีเวนต์ฮาโลวีนกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าลงยังไงให้ได้เยอะแล้วก็โซโล่ยังไงให้ผ่านนั่นเองก่อนอื่นเราจะดูก่อนนะครับว่าตัวละครไหนที่ควรเอาไปเล่นบ้างนะครับอย่างแรกเลยพี่จะให้เราโฟกัสที่ตัว ซี ซี นะครับมากันแบบรวดเร็วเนาะเราจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะนะครับตัว ซี ซี มีตัวอะไรบ้างตอนนี้พี่แนะนำอยู่ทั้งหมดสามตัวหลักๆนะครับก็อันดับหนึ่งเลยนะครับคือโฮมุระนั่นเองนะครับ โฮมุระตอนนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับก็คือหาได้จากการ trade จากคนอื่นเท่านั้นนะครับอ่ะก็ ใครที่มีตัวนะครับแนะนำเลยตัวนี้เก่งมากๆไม่ต้องมี skin ก็ได้แต่ถ้ามีก็ดีนะครับมันจะ boost โอกาสออกแล้วก็ช่วย boost damage ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเอง นี่เลยนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ตัวหนึ่งนะครับคือโคอิจินั่นเองนะครับสองตัวนี้พี่จะเป็นตัวที่ recommend ที่สุดนะครับ recommend recommend อ่านแล้วแต่คนจะพูดอะไรแล้วแต่คนจะอ่านแล้วกันนะครับก็คือแนะนำที่สุดนั่นเองนี่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ซี ซี ที่ตีเป็น cycle เอ โอ อี แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่าในอีเวนต์มันมีแอร์ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นด่านอะไรก็ตามแต่นะครับจะเป็นด่าน Planet Namek ที่ไม่มีแอร์แต่ก็มีนะครับเพราะมันเป็นตัวของอีเวนต์นะเนาะ นี่เลยนะครับตัวนี้ก็จะแนะนำต่อมาก็จะเป็นเจ้าเอมิเลียแต่ส่วนตัวพี่มองว่าถ้าจะใช้เอมิเลียใช้เป็นพวกทัตสึมากิในร่าง อีโวดีกว่านะครับไม่ก็เป็นรอน่าจะดีกว่านั่นเองเนาะถ้าจะเล่นเจ้าเอมินะครับแต่ถ้าใช้โคอิจิก็จะดีดีนั่นเองนะครับดีต่อเราเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเซตตัวละครที่พี่แนะนำก่อนนะครับเซตตัวละครเนี่ยพี่จะแนะนำให้ใช้ทีมแยกนะครับเอาเป็นเวทกับกายภาพเนาะให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากได้เล่นได้ได้ทีมแบบไหนเอามาเล่นนะครับอ่าถ้าเป็นทีมเวทเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะมีเป็นเจ้าคิวกาเมสนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นรอเนาะเป็นรอตัวนี้ อ่าแล้วก็จะเป็นโฮมุระนะครับอันนี้ก็คือที่แนะนำที่แนะนำนะครับวงเล็บไว้ก่อนนะที่แนะนำเนาะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ buff เวทอ่า buff เวทอ่าจริงๆก็แนะนำให้เป็นรีฟาเนาะรีฟาแต่พี่ไม่มีก็เป็นเวนดี้ไปนะครับแล้วก็ กีฟีดนั่นเองนะครับกีฟีดนี่เป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งในสาย support เลยอ่าไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นร่าง shiny พี่มองไม่เห็นโทษทีนะครับ อ่านี่เลยแล้วก็ไอตัวสุดท้ายเนี่ยแนะนำใครโซโล่ให้เอาฟาร์มเงินไปแต่ถ้าใครเล่นกับคนอื่นเอาเซตนี้ไปได้นะครับเอาเซตนี้ไปเลยแนะนำเลยเพราะว่า ถ้าเป็นเซตเวทเซตนี้จะเป็นเซตที่พี่รู้สึกว่าแนะนำที่สุดถ้าใครมีเวนดี้เอ่อเปลี่ยนรีฟาเป็นเวนดี้เปลี่ยนเวนดี้เป็นรีฟาน่าจะดีที่สุดนะครับตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้ไป อีโวต่อนะครับสำหรับรีฟาเนาะก็แนะนำเป็นเซตนี้นะครับเซตประมาณนี้เนาะถามว่าใครไม่มีกิลกาเมสเล่นตัวอื่นได้ไหมเล่นได้นะครับจะมีเจ้านัมเบลันนะครับที่เล่นได้อีกตัวหนึ่งเอ่อพี่อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่มีหรือเปล่าเนี่ยดูก่อนสักครู่อ่าตัวนี้นะครับเจ้าเวสตอมของด่าน Overlord นะครับของ patch Overlord เนาะแนะนำให้ Evo ก่อนนะค่อยเอาไปเล่นนะครับ โอเคแต่ถ้าใครไม่มีทีมประมาณนี้ไม่มีรอไม่มีกิลนะครับมีอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตกายภาพเนาะก็จะเป็นเซเบอร์นะครับเซเบอร์นี่เลยเซเบอร์นะเพราะว่าเซเบอร์มี skin นะครับไม่มีก็เล่นได้นะไม่มีก็เล่นได้นะครับแต่ข้อเสียของการที่ไม่มี skin คือ damage เราจะเบาลงนิดนึงนะครับเวลาไปเล่นนะอ๋อนี่นะครับอย่าลืมดู อ่ะนี่เลยเซตนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเจ้าโฮมูระเหมือนเดิมนะครับเป็นเซตกายภาพเนาะนี่เลยอาจอาจจะไม่ได้เน้น boost ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีเน้นเน้น boost สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นกัตนะครับกัตนี่ตัวนี้เลยอ่ะประมาณนี้แล้วก็สองตัวที่เหลือเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ว่า keyword หลักๆก็คือตัว buff damage นั่นเองนะครับต้องเป็นเออร์วินเท่านั้นนะถ้าเป็นกายภาพนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้ระหว่างกัตกับเจ้าเจ้านี่กัต Berserk เพราะว่า ตัวในด่านนะครับในด่านของ อีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยจะมีเป็น armor ด้วยถ้าเอากัตไปตัวเดียวแล้วไม่มี damage cycle เนี่ยก็อาจจะตีตัว armor ไม่ตายเนาะแต่ว่ามันอยู่ที่เราเลือก buff ด้วยนั่นเองแล้วก็โฮมูระมี damage ไหมมีนะครับแต่ว่าต้องมี skin ถึงจะน่าน่าเล่นนะครับกัตก็เหมือนกันถ้ามี skin ยิ่งดีนะครับยิ่งมี skin ถ้ามี skin เราก็ part ดีๆสักนิดหนึ่งก็ยิ่งดีเหมือนกันนะครับมันก็จะโซโล่ได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็เจ้าสามตัวท้ายเนี่ยพี่ล็อกเลยถ้าจะ auto win นะครับให้ใช้เป็นกีฟีด กีฟีดกับบูมาเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เซตเหมือนคล้ายๆเดิมเลยเนาะมี ซี ซี ตัวเดียวนะครับถ้าใครกลัวแพ้เอา ซี ซี เป็นโคอิจิไปแทนก็ได้นะครับเซตนี้เลย อ่ะเซตนี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนพี่ไปลองมาแล้วนะครับพี่ไปลองเล่นมาแล้วเนาะอ่ะก็ถ้ายังไงพี่อาจจะตัดช่วงที่เล่นไปให้ดูด้วยนะครับเอาเป็นเซตกายภาพแล้วกันน่าจะเล่นโชว์แบบแอปโปรได้เยอะที่สุดนะครับถ้าใครไม่มีโคอิจิไม่มีตัว ซี ซี ใช้เป็นเชลเทียเล่นกับกัดก็ได้นะครับแรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันเลยนะครับเพราะเลือดไหลมันโคตรแรงเนาะอ่ะก็เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับน่าจะตัดไปช่วงท้ายคลิปใส่ให้เนาะอ่ะนี่เลยก็เดี๋ยวเล่นเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับโคอิจินี่โคอิจิกัดเนาะแบบโซโล่นะครับถ้าใครเป็นทีมเลือดบอลก็จะเพิ่มด้วยแต่ว่ามันก็มีคนช่วยเล่นมากขึ้นนะนะก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนี่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่นะฮะแต่ว่าจากที่พี่เล่นมาเล่นผ่านนะถ้าเลือก buff ดีๆนะครับ อ่ะปกติพี่ใช้ unique แล้วก็ติดเลือก buff แบบโหดๆนะครับแต่กลัวมือลั่นเหลือเกินนะครับจะพยายามเล่นให้มันชนะแล้วกันเนาะอ่ะแบบที่โซโล่นะครับโซโล่เนี่ยเราจะเลือก debuff ได้ไม่มากนะครับแล้วก็ได้ candy จากที่พี่เล่นคนเดียวที่ไม่ใช้ unique แล้วประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับที่เยอะที่สุดนะถ้ามี unique เก่งๆก็จะประมาณ สี่พัน บวกๆเลยนะครับอ่ะก็แต่ถ้ามันเล่นคนเดียวมันก็จะยากกว่าเล่นหลายๆคนนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เวลาเลือก debuff หรือ buff เนี่ยแนะนำให้เลือก buff มากกว่าน้องไปเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยแล้วกันนะครับด่านมารินฟอร์ดด่านนี้ก็ เล่นไม่ยากไม่ง่ายนะครับมันมีตัวแอร์เหมือนกันเนาะพี่จะไม่อธิบายอะไรเยอะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเลือก buff เนี่ยเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่าตอนเลือก buff นะครับพี่แนะนำเลยนะครับให้เลือกเป็น Shield Enemy นั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยสำคัญเนาะอ่าตอนเลือก buff นะครับอ่านี่ เพราะว่าถามว่า Shield Enemy ทำไมถึงให้เลือกตัวนี้นะครับเวลาเล่นคนเดียวเนี่ยเรื่องของเลือดบอลกับอ่า speed มอนเนี่ยจะเป็นปัญหากับเรานะครับเราจะสังเกตได้ว่า boost พี่ได้แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่าถ้าเราเน้นชนะจริงๆเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ candy ยังไงก็ได้ไม่ถึง สามสี่ พันนะครับอันนี้เล่นคนเดียวนะถ้าเล่นกับเพื่อนเราสามารถแบ่งหน้าที่ได้แล้วก็เลือกเอาตัวเอาตัวเป็นตัว boost มาก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่รับอยู่นะครับรับฟาร์มลงทั้งหมดสิบรอบเนาะอ่ะก็ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นหน้ารูปให้นะครับว่าลงรับฟาร์มเท่าไหร่นะครับแต่พี่ส่วนมากพี่จะรับขั้นต่ำเป็นสิบรอบนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เราเห็นได้ว่าเล่นแบบชิวๆเลยนะครับมันมี skin ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามี boost damage กายภาพก็สบายแล้วนะนี่นะครับเวลาขึ้น debuff มาช่วงแรกเนี่ยพี่แนะนำให้ใช้ให้รับเป็น debuff ไปก่อนนะครับ debuff ก็คืออ่านี่นะครับไอ้ที่มันช่วยคูณ candy เนาะอ่าตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการ boost นะครับ boost ที่ที่เราจะได้ candy เยอะขึ้นตอนจบเกมนะครับยิ่งเราสามารถทำให้ candy multiple หรือว่าการคูณ candy เนี่ยช่วงต้นเกมเพิ่มขึ้นมากแค่มากขนาดไหนนะครับช่วงท้ายเกมเราก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนั่นเอง อ่ะประมาณนี้อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับแล้วก็ใครไม่มีตัว ซี ก็ดูดีๆนะครับเพราะว่าตัว ซี สำคัญนะครับสำคัญเลยเห็นไหมเกือบหลุดแล้วนะครับ เหมือนจะหลุดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรา buff damage ก่อนนะครับชิวๆนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเงินยังไงถึงเป็นมีแค่ speed ก็เล่นได้นะครับเอา speed golden มาเล่นก็ได้นะเพราะว่า เงินเหลือแน่นอนนะครับเงินเหลือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะตรงนี้นะครับทำไมพี่จึงวางคุยจิวะช่างมันไม่เป็นไรนะฮะ relic ก็ที่ใช้ก็แนะนำเป็นดาบตะปูไม่ก็โรสเวงก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเล่นเลยเนาะ ทีมนะครับทีมถ้าใครไม่อยากเล่นเซตนี้ไอพี่ผมไม่มีกีฟีดใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้เซเบอร์แทนได้นะครับเพราะว่าการที่เราใช้กีฟีดเนี่ยมันจะช่วย boost damage ก็จริงแต่มันไม่ได้ boost candy ใช่ไหมพอเราใช้เป็นกีฟีดเนี่ยเวลาเรา boost นะครับเราได้ boost damage ก็จริงชนะก็จริงแต่ว่าได้ candy น้อยใครอยากได้เยอะๆก็ ให้เลือกเป็นอันอื่นมาได้เลยนะครับใครไม่มี skin นะครับใครไม่มี skin ก็เล่นได้นะครับถึง damage มันจะน้อยลงแต่ว่าถ้าใช้กีฟีดก็จะชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไอ้ตรงที่หลุดไปข้างหลังเนี่ยให้เราดูเลือดมันนะครับถ้าเลือดไม่เยอะมากก็ปล่อยปล่อยไปก็ได้เนาะไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะแพ้ โอเคประมาณนี้นะครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I Not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
อ่ะก็ตอนนี้ถึงเว็บท้ายๆแล้วนะครับขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนเนาะเราเห็นได้ว่า <laughs> buff ที่พี่ต้องการไม่มาเลยนะฮะ cooldown time ไม่มาเลยได้แต่ damage นะครับตรงนี้เนี่ยพี่แนะนำให้เราเลือกเป็น damage กับ cooldown เนาะถ้าใครจะเลือกเป็นระยะก็แค่ขั้นเดียวก็น่าจะพอนะครับสำหรับระยะบวกสิบห้านี่พี่ว่าก็น่าจะพอเนาะจากระยะฮุมระพี่นะครับอันนี้ก็คืออ่ามันดีตรงมี sniper กับนิ้วด้วยเนาะเหมือนกันนะครับ อ่ะถามว่าข้อเสียของการเลือก อ่า cooldown น้อย คือยังไงนะครับถ้าเราเล่นแบบพี่ก็คือโล่มันเยอะเนี่ยมันจะเคลียร์โล่ช้านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยเนาะตรงนี้นะครับแต่ถามว่าดีไหมมันก็ไม่แย่นะครับเพราะว่าถ้าให้เลือกได้ระหว่างการที่เลือกเป็นเพิ่มเลือดหรือ speed แนะนำให้เพิ่มโล่มากกว่านะครับเลือกเพิ่มเลือดเพิ่มโล่เพิ่ม speed ให้เลือกเพิ่มโล่อันนี้จำไว้นะครับอันนี้สำคัญจริงๆแล้วก็เรื่องของ buff นะครับ buff แนะนำพี่แนะนำเลยคือ damage กับ cooldown นะครับส่วนระยะเนี่ย ก็ถ้ามันมีให้เลือกจริงๆที่จำเป็นต้องเลือกก็ค่อยเลือกทีหลังนะครับในด้านของการเพิ่มระยะเนาะแต่ถ้าเราเลือกเพิ่ม damage ได้เพิ่ม speed ได้แนะนำให้เพิ่ม speed เพิ่ม damage ก่อนนะครับ อ่ะนี่อันนี้โคตร chill นะครับอันนี้ถือว่า chill มาก wave สี่สิบแล้วนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยที่เราได้ candy น้อยเพราะว่าเราเลือก buff เยอะมากกว่า debuff นั่นเองอ่ะนี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงมัน candy multiple หรือว่า การคูณ candy อ่ะพี่จะเรียกการคูณ candy แล้วกันมัน สี่จุดแปด เอง ปกติเวลาพี่เล่นพี่จะเล่น ห้า ตลอดนะครับ อย่างน้อยให้ boost ขึ้น ห้า ไปเลยเนาะแต่เล่นแบบเนี้ยเน้นเอาชนะดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเอาตัวมาแทนนะครับ แบบเอ้ยพี่ผมไม่มีการ์ดไม่มี skin การ์ดเอาตัวอื่นมาแทนได้ไหมได้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นตัวของอีเวนต์ก็ได้ ใครได้เป็นไอ้เจ้าฮินามินะครับ เป็นฮิโดะหรือว่าเป็นเจ้าตัวอะไรอีกตัวนึงวะไอ้ก๊าซนะครับไอ้แก๊สไอ้ก๊าซก็เล่นได้นะครับ ถ้าเป็นเล่นเวทเนาะเซตเวทนะครับ มันแรงเหมือนกันนะ ยิ่งเป็นตัวของอีเวนต์น่ะมันก็จะ boost damage ไปด้วย ส่วนตัวมี skin ก็จะ boost ขึ้นไปอีกเหมือนกันนั่นเองนี่เลยประมาณนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าสาม wave มันจะมีให้เลือก buff รอบหนึ่งอ่ะก็ ให้เราเลือกดีๆนะครับเออเดี๋ยวก่อน <laughs> ช่วง wave ในท้ายเนี่ยสำคัญเพราะมอนมันจะโหดขึ้นนะครับ มาตรงนี้
A few moments later.
โอเคก็ตอนนี้ wave ห้าสิบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพี่จะเร่งความเร็วหรือตัดมาเลยนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนิดหน่อย มันจะ มันจะนับตั้งแต่ wave แรกทุกๆสาม wave นะครับ เมื่อกี้พี่ยกตัวอย่างให้ดู แต่ว่ามันเผื่อมีคนแบบเออฟังแล้วไปเข้าใจแบบนั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่ wave หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ wave ที่สี่จะให้เลือก debuff หรือว่า buff นั่นเองนะครับเอออันนี้อธิบายนิดหนึ่งเผื่อแบบคนเข้าใจผิดเนาะ ตอนนี้ wave ห้าสิบแล้วจะเห็นได้ว่ามันไม่หลุดเลยนะครับ ตอนแรกพี่คิดว่ามันจะหลุด เพราะว่าเลือกโล่เยอะเลือดเลือดเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยหลุดนอกจากมอน armor เนาะอ่ะนี่นะครับ armor ที่มอน armor หลุดเพราะว่าตัวพี่มันเป็น full เอ โอ อี นะครับพอไอ้เจ้ากัตเนี่ยมันเป็น full เอ โอ อี เนาะมันก็เลยตีตัว armor ไม่ค่อยเข้านะครับ เห็นไหมนี่แต่ก็ตายอยู่นะสบายนะครับนี่เลยลูคาจะตายแล้ว อ่ะนี่นะประมาณนี้ debuff ที่เราเลือกมาก็คูณ เจ็ดจุดแปด เหมือนกันก็เยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยนะก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าตัวละครเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมแบบพี่ที่บอกเนาะใครจะเอาเจ้าเซเบอร์มาแทนกีฟิตพี่ก็ได้ แต่ว่าเงินมันก็จะใช้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็เลือกอัพดีๆเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม candy ลงยังไงให้ถึง ห้าสิบ แบบชิวๆนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับใครอยากได้ boost ร้อยก็ลองเปลี่ยนทีมดูเห็นไหมได้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ต่อหนึ่งตานะครับ อันนี้ boost ห้า หก หกสิบห้าเนาะแล้วก็ debuff เราได้ เจ็ดจุดแปด แล้วก็พี่เลือก buff มากกว่า debuff ด้วยนะครับปกติเวลามี buff หรือ debuff ให้เลือกพี่จะเลือกแค่ debuff เท่านั้นนะครับมันจะได้เยอะกว่านี้ โอเคสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามไว้ดีเนาะทั้งทีมเวททีมกายภาพพี่เลือกให้แล้วนะครับ เราสามารถใช้ตัวอื่นทดแทนได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะแพ้หรือชนะนะครับ ให้เราเลือก buff ถ้าใครอยากชนะเน้นเอาซิดนะครับ ให้เราเลือก buff เยอะๆนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ candy เยอะให้เล่น debuff นั่นเองใครมี unique เล่นเล่น debuff เยอะๆได้เลยนะครับ ส่วน buff เนี่ยถ้าเป็น unique ให้เล่น cooldown ไปเลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับ ใครสนใจจ้างพี่ฟาร์มนะครับ ทั้งหมดพี่เล่น สิบ ตาขั้นต่ำนะครับอ่ะก็ทักลิงก์แฟนเพจหรือว่าใน Discord ได้เลยนะครับ Discord พี่ ชื่อว่าถ้าในเข้าในดิสพี่ใต้ description นี้นะครับดิสพี่จะชื่อว่าเดี๋ยวมาคุยด้วยนะครับ ก็คือกดที่ดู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 ยศอินแมสนะฮะเออแอดมินนั่นแหละอ่ะมันจะอยู่ข้างบนสุดเลยที่เป็นรูปการ์ดโรยเกลือนั่นเองนะครับอ่ะพี่น่าจะยศเยอะสุดเป็นดีแล้วล่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
And I wish it was yesterday.
Yesterday.